ชาว เจ เอ็น Variety นะครับวันนี้ก็ มานำเสนอนะครับเรื่องของการชมเขื่อนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้หลังจากที่เรามีเที่ยวทิพย์ นะครับกันไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องเขื่อนนะครับภายในประเทศไทยกันบ้างนะครับเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับวันนี้เราลองไป search หานะครับเขื่อนวันนี้ตั้งใจนะครับหลังจากที่เราทำเขื่อนแรกเป็นเขื่อนศรีนครินทร์อยู่ที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งมี ในส่วนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับอยู่ประมาณสักห้าเครื่องนะครับก็ใช้สำหรับผลิตไฟฟ้านะครับอันนี้เราลองมาดูนะครับเขื่อนภูมิพลกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ จังหวัด ตากนะครับที่อำเภอสามเงานะครับอันนี้ก็ เป็น กั้นรู้สึกจะกั้นเรื่องของแม่ลำน้ำปิงนะครับ ที่บริเวณ หุบเขาย่านลีหรือยันฮีนะครับในที่ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะครับก็กั้นนะครับแม่น้ำปิงนั่นเองนะครับแต่นี้นะครับ เขื่อนภูมิพลเนี่ยแต่ก่อนเขาก็เรียกว่าเขื่อนยันฮีนะครับแล้ว ก็มี หน้าที่ในการนะครับในส่วนของการ กั้น นะครับกักกักเก็บน้ำปิงนะครับสำหรับเพื่อการเกษตรนะครับสถานที่ตั้งก็คืออยู่บริเวณเขาแก้วนะครับอำเภอสามเงา นะครับจังหวัดตากนะครับก็ขออนุญาตให้ชมภาพ รวมๆนะครับของตัวเขื่อนนะครับด้วย Google Earth ก่อนเพื่อความสวยงามนะครับเขื่อนภูมิพลนะครับก็เป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งนะครับเป็น แห่งเดียวนะครับแล้วก็ของประเทศไทยเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็คือใช้สำหรับกั้นนะครับ ลำน้ำปิงนะครับที่อำเภอ ที่บริเวณเขาแก้วนะครับอำเภอสามเงานั่นเองนะครับก็มีมิตินะครับก็คือมีรัศมีความโค้งนะครับก็คืออย่างที่บอกครับเป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งนะครับแห่งเดียวของประเทศไทยนะครับความโค้งก็คืออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับสองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับแล้วก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ เมตรนะครับยาวก็คือ สี่ร้อยหกสิบหก เมตรนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของเขื่อน ภูมิพลนะครับที่เป็น มุมมุมมองแบบสามมิตินะครับโดยใช้โปรแกรม Google Earth นะครับก็จะสังเกตก็คือความกว้างของสันเขื่อนเนี่ยก็ประมาณกับหกเมตรก็น่าจะใกล้เคียงกับ ทางของเขื่อนศรีนครินทร์แต่เขื่อนศรีนครินทร์น่าจะสิบห้าเมตรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำก็มีความจุสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็เป็นจัดว่าเป็นเขื่อนคอนกรีตคอนกรีตโค้งนะครับขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้เราพามาดูนะฮะอันนี้ก็สังเกตนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภาพ บรรยากาศนะครับในส่วนของโดยรวมของเขื่อนก่อนนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับอันนี้ก็ จะค่อนข้างสวยนะครับอันนี้ก็ อยู่บริเวณนะครับที่ด้านเขาเรียกน่าจะเรียกด้าน ด้านหน้าของเขื่อนนะครับ นี่ก็เราก็สามารถแตะเข้าไปเยี่ยมชมนะฮะดูลักษณะของตัวเขื่อนได้นะครับ อันนี้เขื่อนเขามีนะครับอยู่เมื่อกี้เรานับนะครับอันนี้ก็เป็นสันเขื่อนเนาะนะครับสันเขื่อนนะครับภาพบรรยากาศของสันเขื่อน ภูมิพลนะครับอันนี้เขาบอกว่าตามข้อมูลเขาบอกว่าประมาณสัก หกเมตรนะครับ อันนี้เขาก็เป็นเขตห่วงห้ามนะครับห้ามเข้านะครับ ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปของเขื่อนนะครับ นี่นะครับ ถ้าดูจากลักษณะของเขื่อนนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ คราวที่แล้วของเขื่อนศรีนครินทร์เราก็จะมีหกท่อส่งน้ำนะครับประมาณห้า ห้าท่อส่งน้ำนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณสันเขื่อนนะครับ ก็ เขื่อนนะครับเขื่อนนี้ก็จะมี จริงๆอยากให้ดูท่อนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่า จะแตะเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็ใช้ Street View ดูนะดูบริเวณเขื่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ด้านหน้าเขื่อนของเขื่อนนะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรมากอ่านะครับอันนี้ก็คือบริเวณที่เป็นท่อส่งน้ำของเขื่อนนะครับ ก็เขื่อนถ้าดูจากข้อมูลนะครับก็มีเครื่องแต่ละเครื่องก็มีขนาดแตกต่างกันออกไปนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม ห้าก็มีทั้งหมดแปดท่อส่งนะแปดท่อส่งนะครับจากข้อมูลเนี่ยนะครับว่าจะเราก็จะพอทราบว่า เครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยนะครับแต่ละท่อเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่ไปผลักดันนะครับในส่วนของ กังหันน้ำนะครับอย่างตัวนี้นะครับจากข้อมูลเนี่ยนะครับก็จากตัวเลขก็มี สูงสุดก็คือน่าจะเป็นเครื่องที่เจ็ดนะครับมีกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้า พัน นะครับกิโลวัตต์นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั่วๆไปเกี่ยวกับทางด้านเขื่อนนะครับ สวยนะเห็นไหมครับอันนี้เป็นท่อส่งน้ำใกล้ๆเนี่ยสวยมากเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับก็มีติดตั้งเครื่องกำเนิดที่แปดนะครับก็เป็นไปตามที่เราสังเกตเนาะนะครับก็เรามีทั้งหมดแปดท่อนะครับเครื่องที่แปดเนี่ยก็เป็นแบบสูบกลับนะครับกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลวัตต์ซึ่งสูงกว่าขนาดของเครื่องที่เจ็ดนะครับซึ่งมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่ง โทษครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลวัตต์นะครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อมูลทางไฟฟ้าก็น่าจะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับเครื่องกำเนิดที่เป็นกำลังการผลิตต่างๆของเครื่องกำเนิด นะครับ โอเคครับนะข้อมูลโดยทั่วๆไปนะที่พอ จะแนะนำเรื่องของไฟฟ้าก็น่าจะประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของบรรยากาศนะบรรยากาศของตัวเขื่อนอะไรต่างๆนะครับ นี่ครับแล้วก็แตะที่ Street View นะครับสำหรับเรานักท่องเที่ยวอย่างเราก็ดูที่ Street View เป็นหลักนะครับเพื่อได้เห็นภาพ บรรยากาศนะครับของตัวเขื่อน นะครับอันนี้เราน่าจะเคยใครน่าจะเคยขับรถกันเข้ามาบ้างแล้วไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็ ไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วนะครับสำหรับเขื่อนภูมิพลนะครับเข้าไปอยู่ สองสาม ครั้ง นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศทั่วๆไปของ บริเวณสันเขื่อนนะครับ นี่ครับก็เป็นทางเข้าเขื่อนนะครับ นี่ก็เป็นแตะที่ Street View ครับก็จะเห็นภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งนะครับบริเวณหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น จุดที่เริ่มต้นของสันเขื่อนนะครับที่เราสามารถเดินเข้าไปชมได้นะครับ นะครับก็บรรยากาศก็สวยงามนะครับ สำหรับ เขื่อนภูมิพลนะครับก็จัดว่าเป็นเขาเรียก Hydro Dam ใช่ไหมเขื่อนพลังงานน้ำนะครับ เขื่อนเขื่อนกักเก็บน้ำนะครับอันนี้ก็จะมีป้ายอยู่ว่าภูมิพลแดมนะครับ จะมีช่วงนี้จาก Google เนี่ยจะค่อนข้างน้ำเยอะนะบางช่วงนี้น้ำจะแห้งๆนะครับ น้ำจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปลายเขื่อนก็สามารถปล่อยน้ำไปที่จังหวัดตากได้นะครับไหลผ่านจังหวัดตากได้ ครับนี่ก็บรรยากาศทั่วๆไปนะครับของเขื่อนนะครับ แต่ดูไกลๆตรงกลางๆนะครับ ก็น่าจะมีเพื่อนๆสมาชิกเขาอัปโหลดรูปไว้นะครับใน Google Earth ให้เราได้ได้เห็นภาพ นะครับความสวยงามของตัวเขื่อนแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยมากนะครับนี่ ก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกนะครับ ที่จัดทำทางด้าน Google มาให้เรานะครับทำให้เรามีได้ภาพสวยๆมาเล่าให้ สมาชิกนะครับได้ได้ดูนะครับ นี่เป็นบริเวณสันเขื่อนนะครับ นี่ฮะ สวยๆ นะครับอันนี้ก็เป็นทาง ขึ้นนะครับทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็ขับง่ายนะครับขับง่ายไม่ได้ขับยากเย็นอะไรมากนะครับ ใช้รถอ่ากระบะรถขับสองรถเก๋งอะไรได้หมดนะครับ สบายๆนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับ การเยี่ยมชมนะครับเขื่อนภูมิพลนะครับที่ จังหวัดตากที่อำเภอสามเงานะครับ อันนี้ก็เป็นโค้งทางขึ้นนะ โอเคครับ ก็ดูให้พอหายคิดถึงนะครับหายคิดถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานีไฟฟ้าแรงสูงนะครับถ้าดูจากแผนที่เขานะครับ ขออนุญาตแตะเข้าไปเยี่ยมชมนิดนึงครับ นี่ครับก็คือบริเวณสถานีไฟฟ้านะครับของเขื่อน เจอสมาชิกตัวน้อยนั่งอยู่ด้วยนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นภาพสวยๆนะครับ นี่ครับ หมุนไปหมุนมาเริ่มงงนะครับว่าเรากลับทางไหนนะครับ <laughs> นะครับ ถนนใหญ่เราน่าจะอยู่ด้านนอกนะครับ ก็โอเคครับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเขื่อนภูมิพลนะครับก็ ดูเป็น อะไรครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับเผื่อเรา ให้หายคิดถึงนะครับเวลาเรา ไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้เที่ยวกันนานนะครับเพราะฉะนั้นก็ ดูให้หายคิดถึงแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าเนาะโรงไฟฟ้า ที่ทำการเขื่อนภูมิพลนะครับ รู้สึกจะมีสนามฟุตบอลด้วยนะ นี่ครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำสวยๆ เห็นภาพนี้นึกถึง แถวแถวตากนะครับใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่เนาะ ก็โอเคครับนะครับสำหรับวันนี้น่าจะ แค่นี้แหละครับครับ นี่ฮะก็ แม่น้ำปิงนะครับแม่น้ำปิง น่าจะเป็นทางหลวงนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดชมทิวทัศน์นะครับ ก็เป็นภาพสวยๆนะครับมามา ให้เราดูนะครับ ก็โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับมาดูว่า เจ เอ็น Variety นะครับจะพาไปดู เขื่อนนะครับเขื่อนที่เป็นเขื่อนน้ำนะครับเขื่อนที่เรียกว่า Hydro Dam ที่ไหนนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับนะครับการเยี่ยมชมเขื่อนภูมิพลนะครับก็ขอฝาก ภาพสามมิติสวยๆนะครับของ เขื่อนภูมิพลนะครับไว้ให้ดูนะไว้ดูให้หายคิดถึงกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ